นี่ครับฮวก เจ้าของเพิ่นกำลังสอนอยู่ครับ ผู้หนึ่งว่าเอาเคิ่งโลเด้อ ของผมเอาสองร้อย ผู้หนึ่งเคิ่งโลแล้วผู้ผู้นี้ผู้เล่ามานี่จักบาทบ่ อ่าเอาขึ้นมาวาง สองโลพุ่นละ โอ้เอาหวิงสอนเอาเลยตัวนี้ <laughs> เออ หวิงส่วนเอา อ่า ได้บาทแล้วเท่าไหร่นน
บ่หลายแต่ก็มีห้างแล้ว
โอ้นี่
สวนดูครับ บ้านสวนอยู่หมดมือเนาะ
ครับอ่า วานทางไหนเพิ่นมาเอาครับ
ก็คนแถวบ้านนี่ล่ะ
เด้
บ้านหมอบ้านหนองแห่บ้านใกล้ตัวนี้ล่ะ
ปลาดวินยูมาเอาเสือบ่
โอ้ยบ่